สวัสดีครับผมช่องสัมปจิตฉามินะครับ วันนี้มีพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับ จากวัดท่าซุงนะครับ รุ่นพระปัจเจกพุทธเจ้าครับ ด้านหน้าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าด้านหลังเป็นหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ รุ่นที่พระครูประหลัดอนันต์ท่านสร้างไว้นะครับ ก่อนมรณภาพนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ กล่องกำมะหยี่นะครับ เพิ่งบูชาออกจากวัดมาแบบสดๆร้อนๆเลยครับผมเดี๋ยวเปิดดูข้างในให้ดูนะครับผม นี่ครับกล่องกำมะหยี่สวยงามมากนะครับ องค์นี้ราคาสามร้อยบาทนะครับผม ที่วัดยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่เยอะเลยนะครับผมสำหรับพระปัจเจกพุทธเจ้ามีหลายรุ่นครับเป็นรูปรูปหล่อก็มีนะครับผมใครที่สนใจก็มาดูที่วัดได้เลยนะครับผมวัดท่าซุงครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เดี๋ยวเปิดดูข้างในนะครับผม นี่นะครับผมข้างในกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พระปัจเจกพุทธเจ้านะครับ วัดจันทารามครับ วงเล็บวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ที่ระลึกในการบูรณะครับโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระวิทยานะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนะครับ นี่นะครับ มีกระดาษเช็ดชู่ปิดรักษาองค์พระไว้ด้วยนะครับผมเปิดมาครับผม สีองค์เหลืองสวยสดนะครับครับ นี่นะครับ มีบาร์โค้ดด้วยครับผมบาร์โค้ดแปดสามแปดสองนะครับ เหรียญหลวงพ่อเนื้อทองเหลืองนะครับ บาร์โค้ดเลเซอร์นะครับ มาดูครับ ข้างหน้าครับ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับผม เหรียญสวยงามมากนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเขียนว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับ วัดท่าซุงแล้วก็มี ภาษาบาลีนะครับ อ่านว่าอะไรไม่ทราบนะครับผม เป็นเลเซอร์นะครับ เนื้อทองเหลืองเหรียญหนาครับ สวยครับ ดูขอบครับ นี่ครับ องค์องค์พระนูนนะครับ สวยงามครับ องค์นี้นะครับ ดูนะครับ ดูตามความศรัทธานะครับ นี่ครับ สวยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อพระราชพรหมยานครับ ยิงบาร์โค้ดด้วย นี่นะครับ เหรียญนี้สวยงามครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาครับ สามร้อยบาทราคาจับต้องได้นะครับ นี่นะครับ ราคาไม่แรงพุทธคุณดีด้วยครับผม จากวัดครับ องค์นี้ครับ ของแท้แน่นอน เหรียญสวยครับ องค์จริงสวยนะครับ ถ้าดูด้วย ตาเปล่าแบบองค์จริงแบบสวยงามเลยครับผม เหรียญหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่ครับ ถ้าส่องกลางแดดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าส่องกลางแดด จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ช่องสัมปจิตฉามิครับ